คำถามง่ายๆว่าคุณพ่อคุณแม่ในห้องนี้มีใครเคยใช้ Shopee Lazada บ้างเกิดสั่งซื้อของเองไม่มีแต่ให้ลูกหลานซื้อให้เนาะ ของที่เราเห็นในหน้าออนไลน์เนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาเข้าเว็บทีเดียวเนี่ยเห็นแล้วว่าราคาเท่านี้แต่ของที่ภาครัฐซื้อปัจจุบันเนี่ยแพงกว่าประมาณ สองสาม เท่า ไอเสาไฟโซลาร์เซลล์ที่ตอนนี้เนี่ย นะครับอบจต่างๆชอบซื้อมาติดเนี่ยเปิดในเว็บไซต์นี่ต้นหนึ่งไม่เกิน สองสาม หมื่นบาท นะครับ บางทีเขาซื้อกันภาครัฐ เจ็ดแปดหมื่นต้นหนึ่ง แพงไหม สองสาม เท่า อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะที่ เราเห็นแล้วว่าการใช้งบประมาณของภาครัฐเนี่ยบางทีมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ตกถึงไม้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เออ ท่านบ่ผูกผ้าขาวม้าเนี่ยว่าบ่ นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของบ้านเขาครับ เมื่อวานนี้อยู่ที่เชียงรายนะครับนะเพิ่งลงเครื่องเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับ เชิญหัวหน้าครับเชิญครับ
ขอบคุณครับพี่ศรีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมครับวันนี้เป็นเวทีปราศัยหาเสียงจริงๆครั้งแรกที่อีสานในชีวิตของผม วันนั้นขอโอกาสนิดนึงพูดอีสานไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเก่งขอพูดภาษากลางนะครับคุณพ่อคุณแม่ ได้เนาะไม่เป็นไรเนาะโอเค วันนี้มาพูดเรื่องหัวข้องงบประมาณเดี๋ยวฟังดูยากแต่ผมจะเล่าให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังง่ายๆ คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ครับหน้าอย่างนี้นี่รู้ไหมผมทำการเมืองมากี่ปี ห้าปีเอง ห้าปีเองแต่ผมเชื่อว่าคนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองดีกว่าผมวันนี้และก็รู้เรื่องคนอุดรดีกว่าผม ก็คือนายกคณิสรว่าที่ผู้ว่าที่นายกเลย ถ้าเรากาเบอร์หนึ่งเราบอกต่อกันเยอะๆคนนี้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรแน่นอนนะครับ ประสบการณ์ของพี่คณิสรเป็นทั้งคนที่เคยทำงานอยู่ในเทศบาลนคร เป็นทั้งรองนายกอบตมาก่อน ประสบการณ์รู้งานในพื้นที่มากกว่าผม แต่วันนี้ผมจะมาเล่าให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังเกี่ยวข้องกับระบบงบประมาณระบบการเมืองที่มันยังไม่เป็นประชาธิปไตย นะทำไมเราจ่ายเงินภาษีทุกวันทุกวัน มันถึงไม่กลับมาอยู่ในพื้นที่บ้านเรา คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับเข้าร้านเซเว่นจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทซื้อของเนี่ยเราจ่ายภาษีแล้วอย่างน้อยกี่บาท เจ็ดบาทใช่ไหมแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดบาทเนี่ยอยู่ในอุดรกี่บาทเราจ่ายแวตไปแล้วเจ็ดบาทเนี่ยอยู่ในอุดรกี่บาท ประมาณแค่บาทสี่สิบตังค์ หนึ่งในห้าคือเราจ่ายเงินร้อยบาทเข้าเซเว่นเนี่ย หนึ่งร้อยบาทนะบาทสี่สิบตังค์อยู่ที่อุดร ที่เหลือเนี่ยไปอยู่ที่คนกรุงเทพ ใช่ไหมรัฐบาลส่วนกลางใช่ไหมรัฐบาลกลางนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยมาลงในอุดรเราเท่าไหร่ สิ่งที่ตั้งแต่พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนนำเสนอมาโดยตลอด เราอยากจะให้เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปเนี่ย มาอยู่ที่คนอุดร ครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เงินมาอยู่ในพื้นที่คนอุดร ครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อยเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย คนที่เราเลือกมานะครับ นายกคณิสรเนี่ยจะได้ช่วยเราตัดสินใจได้อย่างเต็มที่ พ่อพ่อแม่แม่ทราบไหมครับว่าตอนนี้ ปัญหาของชาวอุดรเนี่ย อันดับที่หกสิบคือยิ่งเยอะยิ่งไม่ดีเนาะเราเรียงมาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอุดรเนี่ยอันดับที่หกสิบมีปัญหาเรื่องหนี้ ไหนในห้องนี้มีใครไม่ติดหนี้บ้างยกมือหน่อย โอ้โหไม่ติดหนี้โอ้โหยังดี โชคดีมากเลยที่เหลือไม่ยกนี่เป็นหนี้ไม่ยกมือแปลว่าเป็นหนี้กันทุกคน อ่ะเห็นไหมเนี่ยปัญหาหลักของพวกเราทุกคน พักหน้าไม่ถึงหลังใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าเป็นปัญหาที่คนไทยทุกคนเจอแต่ชาวอุดรหนักกว่าจังหวัดอื่นๆอย่างที่บอกอันดับหนึ่งคือดีที่สุดอันดับเจ็ดสิบเอ็ดแย่ที่สุดชาวอุดรเนี่ยเป็นหนี้เฉลี่ยบ้านละ สองแสนห้าหมื่น บาทอยู่อันดับที่หกสิบของประเทศ ถามว่าเราจะแก้หนี้ได้อย่างไรที่นี่มีปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน อย่างไชยวานก็ปลูกเรื่องมันสำปะหลังเยอะใช่ไหมครับราคาตกต่ำไหนจะเรื่องต้นทุนที่เราทำมาหากินที่ดินก็ไม่ใช่ของเราอีก อีกด้านหนึ่งที่ท้องถิ่นอบจนะครับ นายกคณิสรเนี่ยจะมาช่วยลดภาระให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ก็คือเรื่องสวัสดิการเรื่องต้นทุนต่างๆไหนในห้องนี้มีใครที่ไม่เคยเอ่ออายุเกินหกสิบก่อนยกมือนิดนึงอายุเกินหกสิบ โอ้เยอะเลยเยอะเลย มีใครที่ไม่ยกค้างไว้นิดนึงครับยกค้างไว้นิดนึง มีใครไม่มีโรคประจำตัวบ้าง โอ้แต่หายไปเยอะนะแปลว่าที่เหลือมีโรคประจำตัวกันอยู่ใช่ไหมครับเวลาไปโรงพยาบาลใครไปกับใครลูกหลานพาไป ลูกหลานพาไป ไปทีไปต่อคิวตั้งแต่ ตีสี่เลยตีสี่เลย เวลาไปทีนึงก็เสียค่าจ้างเสียเวลาที่เราต้องทำมาหากินใช่ไหมครับ มีใครที่เวลาไปต้องไปโรงพยาบาลศูนย์ไกลๆบ้างโรงพยาบาลอำเภอ ตีสี่ตีห้าไปโรงพยาบาลอำเภอเนาะรพสตอนามัยใกล้บ้านบางทีรักษาไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ถ้างบประมาณถึงเนื้อถึงหนังนะครับอย่างน้อยๆถ้าพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลในอนาคตเราแก้ไขเรื่องงบประมาณ ทำยังไงให้ครึ่งหนึ่งกับชาวอุดรทำยังไงให้นายกคณิสรนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยตัดสินใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรได้มากขึ้นอย่างน้อยๆอนามัยใกล้บ้านรพสตใกล้บ้านเนี่ยจะดีกว่านี้ มีทั้งคลินิกการทันตกรรม มีทั้งคลินิกรักษาโรคเรื้อรัง ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องเดินทางไปไกลไม่ต้องต่อคิว นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ต่อแรกที่ถ้างบประมาณอยู่กับพื้นที่ มีตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องตัดสินใจในพื้นที่ เรื่องสุขภาพดีขึ้นแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้งบประมาณโปร่งใส พ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้ทราบแล้วเข้าเซเว่นหนึ่งร้อยบาท อยู่กับเราในพื้นที่แค่บาทสี่สิบ แต่เงินตกถึงไม้ถึงมือพวกเราเนี่ยก็ไม่รู้ผ่านการเลียไอติมมากี่ชั้นกี่แท่งถูกไหม ผมก็ไม่รู้ว่าเวลางบมาตัดถนนมาลอกท่อมาแก้ไขปัญหากับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ที่ผ่านมาเรามักได้ยินว่านักการเมืองมีผลประโยชน์ทับซ้อนใช่ไหมครับ ตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนเรามีความตั้งใจครับพ่อแม่พี่น้อง ความตั้งใจที่บอกว่าเราอยากมาเปลี่ยนการเมืองให้ดีขึ้น เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไป เราอยากให้ตกถึงไม้ถึงมือ ไม่มีงบประมาณในติมเลียแท่งแน่นอน และผมก็มั่นใจว่านโยบายต่างๆที่เดี๋ยว นายกคณิสรจะขึ้นมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังจะทำให้พวกเราเห็นว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะอยู่ในอุดรอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยยังไง ผมเองเป็นประธานกรรมาธิการติดตามงบ ฟังดูยากเนาะประธานกรรมาธิการติดตามงบ เอาว่าง่ายๆก็คือคนที่ทำงานในสภาคอยดูแลงบประมาณประเทศให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับทุกจังหวัด ทำงานกรรมาธิการเนี่ยเราก็เห็นตัวอย่างโครงการต่างๆนานาที่มันดูน่าสงสัยน่าสงสัย ตามข่าวตามเอ่อที่เราเห็นเนาะงบเสาไฟกินรีงบตัดถนน ไม่รู้โกงกินกันเท่าไหร่นะครับ คำถามง่ายๆว่าคุณพ่อคุณแม่ในห้องนี้มีใครเคยใช้ Shopee Lazada บ้างสั่งสั่งซื้อของเองไม่มีแต่ให้ลูกหลานซื้อให้เนาะ ของที่เราเห็นในหน้าออนไลน์เนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาเข้าเว็บทีเดียวเนี่ยเห็นแล้วว่าราคาเท่านี้แต่ของที่ภาครัฐซื้อปัจจุบันเนี่ยแพงกว่าประมาณ สองสาม เท่า ไอเสาไฟโซลาร์เซลล์ที่ตอนนี้เนี่ย นะครับอบจต่างๆชอบซื้อมาติดเนี่ยเปิดในเว็บไซต์นี่ต้นหนึ่งไม่เกิน สองสาม หมื่นบาท นะครับ บางทีเขาซื้อกันภาครัฐ เจ็ดแปดหมื่นต้นหนึ่ง แพงไหม สองสาม เท่า นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะที่ เราเห็นแล้วว่าการใช้งบประมาณของภาครัฐเนี่ยบางทีมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ตกถึงไม้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องประชาชน สิ่งหนึ่งที่ทำให้การใช้งบประมาณจะตกถึงไม้ถึงมือเรามากขึ้นคืออะไรครับ เปิดเผยโปร่งใส ใช่ไหม ชาวอุดรเข้าไปตรวจสอบได้ มีส่วนร่วมด้วย หนึ่งในนโยบายนะครับที่ นายกคณิสรจะขึ้นมาเล่าให้กับพวกเราฟังเราจะมีสภาพลเมือง จะตัดสินใจใช้งบประมาณยังไงเนี่ยให้พ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันเลือกช่วยกันตัดสินใจดีไหม ถนนหน้าบ้านใครยังไม่ค่อยดีบ้าง โอ้ไม่ดีทุกที่เลย ไม่ดีทุกที่เลยนะครับ เนี่ยแต่ละที่ก็จะมีปัญหาถนนบ้าง ปัญหาอนามัยไม่ดีบ้าง โรงเรียนยังไม่ดีบ้างนะครับ เรามาช่วยกันตัดสินใจว่าเราจะเอาเงินภาษีที่เราจ่ายไปไปทำอะไรก่อน ทำแบบนี้ได้ดีไหม ดีใช่ไหม อย่างน้อยๆ ตอนนี้ถ้าเรายังไม่ได้เป็นรัฐบาล ยังกระจายงบประมาณมาลงในพื้นที่อุดรไม่ได้ แต่ถ้าเรามีนายกที่ชื่อคณิสร เงินทุกบาททุกสตางค์นะที่เราจ่ายไปให้กับรัฐบาลกลาง ตกถึงไม้ถึงมือคนอุดรเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน พ่อแม่พี่น้องครับ นอกเหนือจากการใช้งบประมาณโปร่งใสให้ทุกคนมาช่วยกันตัดสินใจ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญกว่า ก็คือเรื่องของวิถีชีวิตคุณภาพชีวิตอย่างอื่นของพวกเราทุกคน ผมเข้าใจดีว่าทุกวันนี้เราจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยทุกคนต้องมีรถส่วนตัวเนาะ มีรถส่วนตัวครับ ส่วนใหญ่ใครในในที่นี้ใครใช้รถเครื่องเป็นเป็นสิ่งหลักในการเดินทางบ้างรถมอเตอร์ไซค์โอ้เยอะเลย เยอะเลยนะครับ การเดินทางบนท้องถนนในบ้านเรานี่ก็เสียชีวิตกันเยอะทุกปีทุกปี เพราะสิ่งหนึ่งคือเราไม่มีเงินซื้อรถยนต์ใช่ไหม เราก็ต้องซื้อรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์มาใช้ในการสัญจร ถ้าเรามีขนส่งสาธารณะที่ดีเนาะทั้งจังหวัดไปไหนมาไหนมีรถเมล์นะครับ รถเมล์สะอาดด้วย รถเมล์ อี วี ด้วยนะครับ เราก็จะลดต้นทุนในการที่ต้องไปผ่อนรถผ่อนอะไรได้ดี แต่ผมเข้าใจหลายๆคนก็ยังต้องมีรถกระบะรถอะไรอยู่เนาะใช้ในการประกอบอาชีพนะครับ ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันพัฒนาไป อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ถ้างบประมาณนะครับ ตกถึงไม้ถึงมือพ่อแม่พี่น้องทุกคน นอกจากเรื่องสาธารณสุข การรักษาต่างๆ การเดินทางวิถีชีวิต การใช้ชีวิตของพวกเราก็จะดีขึ้น เรื่องของการศึกษาครับ ผมก็ทราบมาว่านายกคณิสรนี่เรียนโรงเรียนเทศบาล เรียนประถมที่โรงเรียนเทศบาล เพราะนั้นรู้ดีว่าในโรงเรียนอุดรธานีเนี่ย เราจะมีอะไรที่พัฒนามากกว่านี้ได้ ทุกวันทุกวันนี้เงินอุดหนุนอาหารกลางวันให้ลูกหลานเราทุกคนนี่บางทีก็จำกัดจำเขียนเนาะนะครับ คุณภาพอาหารหลายๆอย่างยังไม่ดี เราลงไปศึกษาทำงานมาตั้งแต่คณะก้าวหน้านะครับ รู้ว่าปัญหาคืออะไร ทำยังไงให้อาหารในโรงเรียนของลูกหลานเราดีขึ้นนะครับ ทำไงให้เงินอุดหนุนรายหัวนะครับ เพิ่มคุณภาพการศึกษาของลูกหลานเราได้อย่างดีขึ้น คุณพ่อคุณแม่ครับ ที่ผ่านมาเลือกตั้ง เรากาให้กับพรรคก้าวไกลนะครับ เราหวังว่าชนะแล้วพรรคก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาล แต่ที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลเพราะว่าอะไร โดนเขาโกงเสียงของประชาชนไปใช่ไหม เนาะโอ้โหหลายๆคนใส่หัวคุณพ่อด้านหน้าใส่หัวรู้สึกเสียใจ โกงไปเพราะว่า กติกาประเทศนี้มันยังไม่เป็นของพวกเราจริงๆมีเสียงสวมาช่วยกันโหวต แต่การเลือกนายกอบจครั้งนี้ไม่มีสว พ่อแม่กาเบอร์ไหนได้เบอร์นั้นกาเบอร์หนึ่งได้นายกคณิสรแน่นอน สิ่งหนึ่งที่ต้องช่วยกันบอกต่อเมื่อเช้าผมมีโอกาสไป แจกใบปลิวมาบ้างนะครับก็มีหลายๆคนเนี่ยบ่นอย่างนี้แหละนะครับเขาก็บ่นว่า เอ๊ะและเลือกครั้งนี้จะได้อีกไหมเดี๋ยวโดนไปโกงไปเหมือนคราวที่แล้วนะครับ สิ่งนี้พวกเราต้องช่วยกันบอกต่อช่วยกันสื่อสารเนาะ นะครับ กลับไปช่วยกันบอกต่อได้ไหมบอกข้างบ้าน ได้เนาะนะครับผมขออย่างนี้ได้ไหมตอนนี้เราเลือกวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกา เหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวัน บอกต่อข้างบ้านเจอใครบอกต่อคนละ สองสาม คน ถ้าเราบอกต่อวันละ สองสาม คนคูณง่ายๆคูณเลขง่ายๆอีกยี่สิบวันสมมุติเราบอกต่อวันละสามคนแปลว่าหนึ่งคนเราบอกต่อได้ บอกต่อได้หกสิบคน ใช่ไหมหกสิบคน วันนี้อยู่ในตรงนี้ห้าร้อยนะครับห้าร้อยคูณหกสิบคนไปช่วยผมคูณเลขหน่อยเร็ว <laughs> หัวเราะกันทุกคนเลยนะครับประมาณ สามหมื่น ใช่ไหม สามหมื่น เนี่ยช่วยพวกเราหาเสียงได้แล้ว สามหมื่น คน พ่อแม่พี่น้องเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งปีที่ผ่านมา พวกเราพรรคประชาชนไม่เคยมีหัวคะแนนแบบเดิมๆเนาะเรามีแต่หัวคะแนนธรรมชาติเห็นทุกคนมาช่วยกันซ่อมป้ายหาเสียงเห็นทุกคนมาช่วยกันอยากจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองให้ดีเนาะให้เป็นประชาธิปไตยเนาะให้ประเทศนี้ดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่วันนี้นะครับนอกจากผมในฐานะหัวหน้าพรรคมาเล่าให้ฟังมาขายนโยบายให้ฟังเดี๋ยวฟัง พี่คณิสรนะครับฟังอดีตนายกไม่ใช่อดีตนายก <laughs> อดีตหัวหน้าพรรคนะครับพรรคก้าวไกลพี่ต๋องชัยธวัฒน์ มาเล่าให้ฟังเนาะอีกอย่างหนึ่งผมอยากฝากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันสร้างการเปลี่ยนแปลง ช่วยผมได้ไหม ได้โอเคนะครับช่วยกันเปลี่ยนแปลงบอกต่อวันละสองสามคน บอกต่อวันละสองสามคนนะครับผมรู้ว่าพ่อแม่พี่น้อง ชาวอีสานเป็นคนจริงใจ นะครับเรา เรา เราอยากได้นักการเมืองที่ทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเข้ามาทำงาน และผมก็เชื่อว่าการแสดงออกของพวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลมาถึงปัจจุบันนะครับได้แสดงออกให้พวกเราเห็นและว่าเราตั้งใจเข้ามาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องจริงๆนะครับ เราอยู่ใน การเมืองแบบนี้มานานแล้วเนาะหลายสิบปีแล้วเนาะ ผมคิดว่าถ้าเรา เชื่อมั่นนะครับในฝั่งประชาธิปไตยจริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าเราต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงจริงๆผมว่าหนีไม่พ้นมีเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวที่จะทำให้เห็น นะครับทุกๆนโยบายที่ วันนี้ พี่คณิสรจะมานำเสนอให้กับพ่อพ่อแม่แม่ฟังเราผ่านการศึกษามาอย่างดีแล้วนะครับแล้วก็ลงไปทดลองทำอย่างดีแล้ว ในห้องนี้มีใครต้องขุดบ่อน้ำบาดาลบ้างบาดาลบ้างที่บ้านยกมือให้ผมดูหน่อย โอเค ยังโอเคอยู่เนาะขุดบาดาลเองใครใช้น้ำจากเทศบาลอบตบ้างครับ โอเคโอ้นี่เยอะกว่า น้ำน้ำอบตเทศบาลใครยังไม่ค่อยสะอาดไม่ค่อยไหลบ้าง โอ้เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน สองมือเลย สองมือเลยนี่แปลว่าวันหนึ่งไหลกี่ชั่วโมง ไม่ไหลเลยโอ้โห โอ้ไหลวันหนึ่งแล้วหยุดไปสี่ห้าวัน เชื่อไหมครับว่าปัญหาแบบนี้ที่พ่อแม่พี่น้องเจอเนี่ย ถ้าผมไม่เคยมาทำการเมืองเนาะหน้าอย่างผมดูออกแน่นอนเราจริงใจต่อกันแต่ก่อนผมเป็นคนกรุงเทพไม่เคยเข้าใจหัวอกพ่อแม่พี่น้องทุกคน พอมาทำงานการเมืองแล้วเราเพิ่งรู้ เพิ่งรู้จริงๆว่าปัญหาที่ควรจะเป็นปัญหาพื้นฐานน้ำประปาเนี่ยทุกบ้านควรจะต้องมีใช้นะ แต่ชาวอุดรคนที่อยู่ต่างจังหวัดยังมีน้ำประปาที่ไม่ดีพอ หลายวันไม่ไหลห้าวันแถมไม่สะอาดอีกต่างหาก อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ ทำให้เราเห็นนะครับว่าท้องถิ่นอบตเทศบาลเนี่ยสำคัญกับพวกเรายังไง ที่ผ่านมาคนออกไปเลือก ตั้งนายกอบตเลือกตั้งนายกเทศบาลหรือเลือกนายกอบจเนี่ย สัดส่วนน้อยนะถ้าเทียบกับเลือกนายกประเทศใช่ไหม ใช่ไหมครับเพราะบางทีเรารู้สึกว่าเลือกนายกประเทศโอ้เดี๋ยวเข้ามาทำแล้วเดี๋ยวเศรษฐกิจจะดีชีวิตจะดีกว่านี้เราเลยรู้สึกว่าเลือกนายกประเทศสำคัญกว่าเลือกนายกอบจสำคัญกว่าเลือกนายกเทศบาลเลือกนายกอบต นะ พอที่ผ่านมาเนื่องจาก ระบบบ้านเราระบบการเมืองระบบราชการบ้านเราเนี่ย ให้ความสำคัญกับการเมืองท้องถิ่นน้อยงบประมาณน้อยนายกอบจอำนาจน้อย ก็เลยไม่มีอำนาจมาทำน้ำประปาให้ดีทำอนามัยให้ดีทำการศึกษาให้ดีคนก็เลยไม่รู้สึกว่านายกอบจจะมีความสำคัญยังไงนะครับ สิ่งที่พรรคประชาชนเรานำเสนอ ก็คือทำยังไงให้คนที่พ่อพ่อแม่แม่เลือกมาเนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจเองนะครับมีงบประมาณในการ ตอบปัญหาแก้ปัญหาให้กับพ่อพ่อแม่แม่ ได้จริงๆนะครับอันนั้นเป็นหน้าที่ของผมสสหน้าที่ของพรรคประชาชนแต่คนที่จะมีหน้าที่ดูแลปัญหาใกล้ตัวของพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็คือ นายก คณิสรคนนี้นายกอบจคนนี้ นะครับ ดังนั้นถ้าวันนี้นะครับใครที่ อาจจะออกมาโจมตีพวกเราบ้างค่อนขอดพวกเราบ้าง บอกว่าโอ้ย เลือกไปก็ไม่รู้ได้เป็นรัฐบาลหรือเปล่าเลือกไปบริหารประเทศเป็นหรือเปล่า ผมอยากจะบอกกับกับพวกเขาว่าพวกเราเนี่ย ตั้งใจทำงานการเมืองพิสูจน์มาโดยตลอดตั้งแต่อนาคตใหม่ที่เขาบอกว่าเลือกไปก็ได้ไม่ถึงสิบที่นั่งได้มาแปดสิบกว่าที่ ตั้งแต่ก้าวไกลเลือกไปก็ไม่ชนะหรอกกลายเป็นว่ากลายมาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง ครั้งหน้าพรรคประชาชน นะครับเราพิสูจน์ได้ ว่าเราจะลบข้อครหาทุกอย่าง นะครับ เรื่องของโจทย์ใหญ่ๆโจทย์ประเทศเนาะนะครับเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวฝากพวกผมไป นะครับแต่เรื่องที่อยู่ใกล้ตัวพ่อพ่อแม่แม่มากที่สุดนะครับ ผมคิดว่าไม่มีใครดีไปกว่านะครับพี่คณิสรที่วันนี้อาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวไชยวานชาวอุดรทุกคน วันนี้อยากให้เวทีเยอะๆนะครับของคนที่จะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับโจทย์สุดท้ายผมฝากก่อนลงเวทีนะขอ วันละสามเสียงบอกต่อวันละสามเสียงเนาะทำได้เนาะ ได้เนาะขอเสียงดังๆกว่านี้หน่อยได้ไม่ได้โอเค แต่ว่าวันนี้ผมมาขึ้นเวทีปราศรัยผมได้ละสามหมื่นคะแนนสามหมื่นคะแนนนะฮะ